ถูกเป็นแสนครับถูกเป็นแสนนะครับสำหรับในสูตรนี้ นะครับก็สวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับช่องทางใน YouTube หวยเด็ดจัดไปนะครับซึ่ง เป็นสูตรนี้นะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ยังใช้ได้ตลอดนะครับก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับเนาะเป็นธรรมดาของสูตรนะครับจะให้เข้าไปทุกงวดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับที่ผมลงให้ไปก็ย้อนๆไปดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเนี่ยผมคุยเยอะโม้นะครับกลับไปย้อนไปดูสถิตินะครับซึ่งเป็นสูตร20 ปี นะครับก็จะคุ้นๆเคยกันอยู่นะครับซึ่งสูตรนี้ เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว ส่วน งวดที่เริ่มกลับเข้ามานะครับ เมษาก็เข้านะครับเมษา07นะครับ07งวดนั้นออก270แล้วก็มาหลุดนะครับหลุดในงวดวันที่16เมษา แล้วก็ต่อจากนั้นก็เข้ามา ในงวดของ2พฤษภาแล้วก็เข้ามาอีกนะครับก็มาดูกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะครับนี้ก็มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับว่า จะได้ยังไงนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็มาดูตั้งแต่ที่เข้ามาเลยนะครับก็คือหาในวันที่2พฤษภาคมปี64จะนำผลในวันที่งวดก่อนเนาะก็คือวันที่16เมษายนนะครับก็จะเป็น1 0 0 7 8 7นะครับล่างก็จะเป็น56นี่นะครับ หลักที่เราจะใช้นะครับหลักหมื่นกับหลักพันจับบวกกัน ก็จะมี0นะครับ นี่ได้ตัวนี้แล้วก็เพิ่มไป1ครับก็จะเป็น0 1ก็ได้8คู่นะครับสูตรนี้8คู่ ตัวที่จะมาจับกับ0กับ1เราจะนำหลักแสนของรางวัลที่1แล้วก็หลักหน่วย ของ2ตัวล่างนะครับ1บวกกับ6ก็จะเป็น7เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับต่อจากนั้นเราก็จะเพิ่มแต้มนะครับจาก7ก็จะเป็น8ก็จะเป็น9แล้วก็จะได้0นี่เลยครับ นะครับซึ่งเนี่ยก็ได้แค่นี้นะครับสูตรนี้นะครับผม เพิ่งเปลี่ยนในหลักหน่วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนในหลักหน่วยมาปีนี้ ส่วนปีที่แล้วนะครับในหลักหน่วย โดยใช้นี่แหละจับบวกกันเหมือนเดิมนะครับปีที่แล้วจะใช้ลดแต้มเนาะเป็น7 6 5 4เนี่ยปีที่แล้วจะใช้ในหลักหน่วย จะเป็นลดแต้มนะครับส่วนปีนี้มาเพิ่มแต้ม นะครับเพราะเปลี่ยนแปลงสูตรตามสถานการณ์นะครับเดี๋ยวจะมีบางท่านบอกว่านะครับลองใช้ในสูตรนี้ไปทำไมปีที่แล้วไม่เข้าปีที่แล้วก็คือใช้ในหลักหน่วยเป็นการลดแต้มส่วนปีนี้เป็นการเพิ่มแต้มเพราะว่าสถิติมาแบบนี้แล้วนะครับเราก็ต้องไหลไปตามนั้นนะครับไปตามนั้นนะครับ ส่วนผลนะครับผลที่ออกเลย ในงวดของวันที่2พฤษภาคม ออกนะครับก็จะเป็น5 5 0 1 2 7 2นะครับ ล่างก็จะเป็น18นะครับ ก็มีไหมครับ นะครับเนี่ยมี18นะครับ ก็เข้ามาตรงๆเลยนะครับ ส่วนมากสถิติชอบมาล่างนะครับชอบมาล่างสูตรนี้ ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูของวันที่16พฤษภาคมทำเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยหลักหมื่นกับพันนี่ครับสูตรง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น1แล้วก็2ตัวที่จะมาจับนำหลักแสน นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ5บวกกับ8ก็จะเป็น13เพิ่มแต้มเนาะเนี่ยงวดที่แล้วก็เพิ่มนะครับ5แล้วก็6นะครับเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับผลนะครับผลที่ออก ก็จะเป็น6 8 4 5 7 9ล่างก็จะเป็น1 4นี่แหละครับ ก็มาตรงๆอีกนะครับเนี่ยหลังจากที่กลับเข้ามานะครับก็มาตรงๆ2งวดติดเลย แล้ว งวดที่จะถึงนี้เลยนะครับ งวดที่จะถึงนี้ ก็นำหมื่นกับพันบวกกัน8บวกกับ4ก็จะเป็น12เพิ่มไป1แล้วครับเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็ขอให้มาตรงๆอีกเหมือนเดิม หลักแสน6หลักหน่วย4 6บวก4ก็จะเป็น10ก็เป็น0เพิ่มไปนะครับ2แล้วก็3นะครับง่ายเลยครับในงวดนี้2 3 3 2ก็ตัวเดียวกันนะครับ2 2หรือ3 3จะมานะครับ สถิติมาล่างแล้วนะครับมาล่าง2งวดติดแล้วนะครับลองดูในงวดที่จะถึงนี้ จะเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็สูตรนี้นะครับ เลขนี้คล้ายๆกันกับหลายสูตร3 2 2 3นะครับเนี่ย30ยิ่ง30นะครับยิ่งเด่นเห็นชัด นี่ครับก็ลองดูนะครับสถิติ ไปดูสถิตินะครับ ซึ่งถ้ามาแบบนี้นะครับ ถ้ามาล่าง2งวดติด ตกตรงด้วย16 ธันวาคม20 ปี ก็เข้า03อันนี้ไปเข้าบน วันนี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ30 ธันวาคมก็หลุด กลับมา17 17ก็ หลุดครับ17แต่ก็ยังมาในตัวเด่นอยู่มาในหลักหน่วย17นี่หลักหน่วยก็มาตรงๆอยู่นะครับ1 กุมภาพันธ์ สุด20 ปี2728ก็มาในหลักหน่วย16 กุมภาพันธ์ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับก็ลองดูนะครับซึ่งงวดที่แล้วมาในตำแหน่ง สังเกตว่ามันจะสลับ งวดก่อนนะครับเนี่ยมาในตำแหน่งนี้ งวดนี้มาในตำแหน่งนี้ แล้วงวดที่จะถึงนี้นะครับ จะมาในตำแหน่งไหน นี่แหละครับ อันนี้2พฤษภาอันนี้16พฤษภาอันนี้ นะครับ1มิถุนายนนะครับ เนี่ยแต่มันไม่ค่อยมาตรงตำแหน่งกันนะครับ ในงวดก่อนนะครับมานี้แล้ว ก็อาจจะไม่มีตัวนี้นะครับ อย่างงวดนี้นี่ครับงวดที่แล้วมาตำแหน่งนี้นะครับ14 12 21ก็อาจจะไม่มาในตำแหน่งนี้ ที่เหลือก็จะเป็น20 22 23 32ก็ตัวเดียวกันก็เหลือ30เนี่ย นะครับก็ยิ่งตัดน้อยลงไปอีกเพราะว่ามันในตำแหน่งเนี้ย ถ้ามันมาแล้วในงวดที่แล้วมันก็ไม่มาอีก แล้วก็นี่นะครับงวดก่อน นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่า จะพอเป็นไปได้ไหมนะครับจะได้ถูกเป็นแสนๆไหมนะครับในงวดนี้ ก็เลขไม่เยอะนะครับกำลังพอดีเลยนะครับซึ่งตัดออกมานะครับก็ได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับในวันของวันที่1มิถุนายนนะครับสำหรับใครที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินนะครับที่โชคดีไปทำบุญนะครับต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับเรื่องแบบนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเป็นเพียงผู้เดียวนะครับเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับของสมาชิกนะครับว่าจะมีดวงนะครับในแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับหรือเปล่านะครับก็ต้องมีสักงวดเนาะนะครับใครที่ไม่โชคดีก็ลองหมั่นทำบุญเสริมดวงนะครับเผื่องวดนี้นะครับจะได้โชคดีนะครับงวดนี้ยังไม่โชคดีนะครับก็ทำอีกเหมือนเดิมนะครับทำบุญทำทานนะครับในงวดหน้านะครับอาจจะโชคดีในงวดหน้านะครับอาจจะถูกรางวัลที่1ก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะครับว่านะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าหวยจะออกตัวไหนไม่มีใครรู้นะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเนาะโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้ถูกเป็นแสนๆครับสวัสดีครับ